เนี่ยเนาะมันเนียนนวลเนาะ
มันงงเงียไม่รู้
แกะมาพอแกะละลูกพี่แกะละ ข้างล่างเลือกข้างล่างซ้ายขวา เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูตอนใส่ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับติดตั้งหลอดไฟหน้า LED นะครับแบบกังหันนะครับ6ชิป กับ Scoopy i นะครับ แกะมาเลยอันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ อ๋ออันนี้หลุดมาเลยไม่เป็นไร ตามแกะนี่มา แกะนี่มั้ง เอาตัดนี่เลยฮึบ ขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยเพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว ครัวนั้นแกเสียแล้ว เลาะนี่ ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันเสียบได้เลยปุ๊บ มันทำแจ็คมาให้เลยนี่ ต่อตามสีเลยนะ
ผมต่อไม่เป็น
อยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่เขาคอก
อ๋ออยู่เขาโคกเรานี่ เอ้ยเฮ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 ้ย เสียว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  แค่นั้นพอ ต่อตามสีเลย สีเทากับสีดำ ของนั้นตามสี ไปทำทุกวันนี้ครับหรือยังไง ไปทำงานทุกวันเลยนี่
ครับผม ผมก็เมื่อก่อนอยู่พัทยาเพิ่งจะลงมาได้5-6 เดือนนี่
แสดงว่าแม่บ้านอยู่นี้เขาโคก
ผมอยู่นี่
อ๋อเราอยู่เขาโคก
ใช่
อ๋อ
แม่บ้านผมอยู่ยโส
อ๋อ
อยู่พัทยาเป็น10 ปีที่ไม่เคยเจ๊งเปิดร้านของตัวเองครับมันเจ๊งหงายท้อง
อ๋อ อ๋อ ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ผมเกี่ยวกับพวก อาหารกับพวกแกะ
อ๋ออุ้ยช่วงนี้
แต่ผมเพิ่งจะเปิดได้2 ปีเป็นลูกจ้างเขาเหมือนกัน
ครับผม ครับ
เป็นลูกจ้างเขาแล้วเก็บเงินเก็บอะไรออกรถแล้วก็เอารถไปรีไฟแนนซ์
ครับ
เอาเงินมา 4-5 แสนเซ้งร้าน
เออมันอย่างนั้นแหละดีละ โอ้ยช่วงนี้แย่กันทุกคนลำบากกันทุกคน
เปิดได้ปี2 ปีก็เจ๊ง
ครับ
เจ๊งก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเนี่ยแล้วมาทำงาน
อืม อืม พันก่อนพันเทปพันก่อน
ลุงเป็นที่บอกลุงเป็นหมดผมไม่รู้นะแต่มันก็พอบิดได้แต่
อ่า
มันคล้ายไปหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนมันเลยผมจะพูด
เก่งๆจังเออ พอเจ๊เลยปะ เออ สีขาวต่อสีขาว สีน้ำเงินต่อสีน้ำเงินสีดำกับสี
น้ำตาล
น้ำตาลต่อด้วยกัน อืมนั่นแหละ อืม เออ สีน้ำเงิน ตีเตียงได้ทาง อ่ะเอาไปต่อนั้นก่อนไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ไฟ3 สเต็ปให้ด้วยนะ แกะนี่มา รุ่นนี้มันแคบหน่อย อันนี้อันเก่า อันนี้ปิดไม่ได้นะครับ สองจังหวะ นี่เสียบยัง
ใช่ไหมครับ
เสียบเลยกัดอันนี้หมดซัน กัดอาศัยกันนาน สีเหลือง
แค่นี้เอาเลยครับ
ดิ่งต่อนี่ท่าน ฮะ
ต้องลองดู
กัดอะไรไป
ไฟ
ตัวนี้นะครับก็ตัดสายสีเหลืองนะครับ ตรงกลางนะฮะ
อีเนาะ
นี่
อีจ
ตัดสีเหลืองนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นสายไฟเข้านะครับ
เอาเลย
ส่วนสายนะครับ สีขาว กับสายสีน้ำเงินนะครับ
กัดไป
เป็นสายไฟออกนะครับ สูงต่ำนะฮะ
ว่าทีมงานคอนไม่แน่ตานะเฮ้ยเต้
เราต้องตัดสายสีเหลืองนะครับ
คลิกนะ
นี่ตัวนี้นะฮะ เพื่อต่อนะครับ
ว่าจะตัด นี่แบบนี้
ต้องตาล
สายไฟเข้าไปนะครับ แทนที่ ตัวสายไฟสีเหลืองนะครับ ที่มาจากข้างล่างนะครับจากฟิวคอยนะฮะ
เม็ดไว้เต้ เพื่อตุกี่ขึ้นสภาพ เราตามนะ อ่ะตามเอาสายนี่มา
ทีนี้นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ สายไฟตัวนี้นะฮะ
ต่อมา
ต่อนะครับเข้าไปที่
จะรอคนนี้
ต่อมาก่อน ตามต่อมาก่อน
สวิตช์นะครับเนี่ยนะครับแจ็คนะครับที่ผมตัดเมื่อกี้นะครับ
ถมไหม
สายสีเหลืองนะครับ ที่ผมให้ช่างตาลตัดเมื่อกี้นะฮะ
กัด
เดี๋ยวต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อแบบตรงนะครับ แต่ผ่านสวิตช์กุญแจนะฮะเนื่องจากว่า ไฟระบบไฟของ หลอดไฟของ LED นะครับ ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ใช้ต่อแบบไฟเดิมๆไม่ได้นะฮะไฟไม่พอนะครับ ต้องใช้ไฟแบบ ผ่านแบตนะฮะ พูดง่ายๆนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ทีนี้ผมจะให้ช่างตาลต่อนะครับ แล้วก็พันพลาสเต็ปเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะทีนี้ อีกข้างหนึ่งนะครับ
อ่ะมาละใส่เลย
ผมก็จะไปโยงนะครับ นะครับ สายอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็จะโยงนะครับ เข้ากับสต็อปเบรกหน้านะครับ กับไฟสต็อปเบรกหน้านะฮะ
ไปสัก
ใส่ไม่ย้อย
เข้ากับสต็อปเบรกหน้านะครับ
มาที่
เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เปิด สูงต่ำดู อันนี้ปิด สูงตรงกลาง
ใช่ซูมอยู่ตรงกลาง
สูงตรงกลาง
ต่ำข้างบนสุด
เพราะว่าสวิตช์นี้มันสลับ ไหนดิ แต่เราส่องกับตัวตาลนี่ยืนตรงนั้นแหละ นี่นะ ใส่อันนั้นไป เอาบัตรไปซ้อมมาที
ปิดแล้ว
โอเค นี่น็อตอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
ข้าวไก่กันตัง
3 กิโล
ไล่โล
ไปลูก
จานฉายแกมันละลายเบี้ยวนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ทำไงแล้วที่เนาะ
ไม่งั้นได้เป๊ะเลย
มาหากินหน่อยแล้วเร็ว ดุม
ฮะทีช่วยใส่น็อตหน่อย
เอามาฝั่งนี้ตัวไหนบ้าง
ไม่รู้ เอ้าไม่ได้เกะ
นู่นอยู่กับขานู่น ตันมาใส่ข้างหน้าก่อน นี่ตันมาใส่ข้างหน้านี่ก่อน
อันนี้
นี่สองตัว อันแบนนี่ใส่ในสองตัวไง
ไอ้น็อตนี้อยู่นี่เลย ก็เก็บเมื่อกี้
น็อตไหนอยู่ไหน
ไอ้น็อตที่อยู่ตรงนี้สุดอะ อยู่ตรงนี้ S O
N D A
N D A
เนี่ยปาดเลย
ไอ้ ยางนอก
เชื่อ
ยางนอกของชื่ออะไรนี่แหละ ใช่ไหมวะ
อย่างนอกเลย
เอ็นเลยนะ เออช่างมันเถอะนี่มันเอาความสัมผัส ใส่ตรงเลย
เอาเหี่ยวตัดเลย ปาดใดแน่ สวิตช์ไฟ3 สเต็ปเวฟ 110i กับ Scoopy i ตัวเดียวกันนะครับ ช่างใหญ่ ปาดโลด
แปลว่าอะไรช่างตรัส
ไม่รู้จะยืดความฉลาดให้
ก็ทำอยู่เนี่ย
ไอ้ก็ทำอะไรอยู่เนี่ย
จะปูเองไงเจียงตานแม่งห้ามลง จะได้คนเอง มิง ที่เราฝั่งใหญ่
ทำฟันอะไร
ที่บุรีรัมย์ อยู่วิ่ง
แข่งกันนะเนี่ย
ทีมก็จะไปทำ
อย่าให้ได้ก่อนถอนไฟให้ก่อน
ปาดเลย
รอให้ป้าถอนฟันก่อน
กลัวอะไรถอนฟัน
มันเจ็บ
มียาชาเดี๋ยวนะท่านเนาะ
ยาชาแต่ว่ามัน
ไอเจ็บตอนฉีดยาชาเนี่ย
ทีนยาชามันก็ไม่อยู่อ่ะ
อันกรึบ ฉีดยาชาดังกรึบกรึบกรึบ
ว้ายฉีดยาเขาเลย
มาละอันนู้นดิ แข็งไง อ่ะพ่อแม่ตรองตา
ที่ไม่ใช่ตรงนี้เลย
เนี่ย
เพราะอันนี้อยู่นี่
รถสปอร์ตจุดจัด เข้าไหมลาฝั่งนี้
เข้าอยู่ เรื่อยๆไม่รีบ เด็กน้อยไร้เดียงสา วันเวลา
อ่ะมาดูแล้วครับ อันนี้ผมใส่แบบสวิตช์ปิดให้เด้อ เนี่ยอันนี้ปิดเลยครับอันนี้เป็นไฟสูงเนอะอันนี้ไฟต่ำครับเพราะอันเก่ามันสวิตช์มันปิดเปิดไม่ได้ครับ
ไฟสูงไฟต่ำ
อันนี้ไฟสูงครับ อันนี้ไฟสูงครับผม
บนสุดไฟต่ำ
อันนี้เราปิด อันนี้สูง ครับผม
ที่เข้าไปแล้วอันนี้เข้าไปเลย
ลองขี่ดูกลางคืนเพราะว่าสวิตช์เนี่ยผม ไม่แน่ใจ
กลางคืน